คนป่วยโคม่าหนักๆ อยู่ดีๆ ก็อาการดีขึ้นจนน่าตกใจ ผ่านไปไม่นานก็เสีย มีคนไม่น้อยนะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเคยเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อย เขาเรียกว่าเป็นภาวะ terminal lucidity หรืออาจจะเรียกในชื่อไทยว่าแสงสุดท้าย มันยังคงเป็นปริศนาในวงการแพทย์และวิทยาศาสตร์ อารมณ์ประมาณว่าเกิดมาอย่างสดใสแล้วก็จากไปอย่างสดใส ข้อมูลเนี่ยมีบอกไว้นะฮะว่าจุดเริ่มต้นของตัว terminal lucidity เนี่ยมักจะผูกโยงกับภาวะทางสมอง อย่างเช่นแบบพวกโรคอัลไซเมอร์โรคทางอารมณ์ที่ส่งผลให้สูญเสียความทรงจำสติแล้วก็ตัวตน หรือพวกผู้ป่วยขั้นรุนแรงแบบโรคอื่นๆก็ได้นะเช่นแบบหลอดเลือดทางสมองโรคมะเร็งอะไรพวกนี้โดยภาวะแสงสุดท้ายเนี่ยเป็นภาวะที่ผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านความจำเนี่ยบางคนจะกลับมาจำคนรอบตัวแล้วก็ฟื้นสติได้ราวกับปาฏิหาริย์หลังจากนั้นก็จะเสียชีวิตภายในแบบในช่วงไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วันให้หลังอีกทฤษฎีหนึ่งเนี่ยก็คือเชื่อว่า terminal lucidity เนี่ยมันเป็นผลมาจากการผันผวนของตัวคุมระบบประสาทที่มาจากก้านสมองส่วนหน้าที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำมันอาจจะทำให้ผู้ป่วยฟื้นคืนสติแล้วก็มีการแปรปรวนของระบบประสาทที่กระตุ้นการหลั่งโปรตีนที่มีผลต่อความจำแล้วก็การเรียนรู้แต่ว่ายังไงก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคือไอ้ terminal lucidity หรือว่าภาวะแสงสุดท้ายเนี่ยคงนับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นปริศนาหาคำตอบไม่ได้หรือว่าจะเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ว่าได้นะในวงการแพทย์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีคำตอบที่แน่ชัดนะ